ต่อไปเป็นเมนูน้ำพริกกะปิครกน้อยจ้ะ ก็เอาพริกกับกระเทียม ตำ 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 ก็เอากะปิใส่ลงไป น้ำตาลใส่ลงไป กะปิใส่ลงไป น้ำตาลใส่ลงไป ตำ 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 ชูรสใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไป น้ำพริกกะปิครกน้อยเนาะ นั่น นั่น เห็นไหม เสร็จแล้วก็ ไม่ต้องใส่พริกเยอะ มันเผ็ดจ้ะ นั่น เห็นไหม ก็จะเรียบร้อย เดี๋ยวบีบมะนาวใส่เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำพริกกะปิครกน้อยๆ นะจ๊ะ เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ น้ำพริกกะปิจ้า ทุกคน วันนี้ก็เสนอเมนู ผัดกะเพราโปรตีนเจนะคะทุกคน อันนี้เจแอนด์มังค่ะ ถ้าเจจริงๆ เขาไม่กินหอมนะคะ แต่อันนี้ก็คือเจแอนด์มัง แต่นี่มันเป็นโปรตีนเจ คือหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นโปรตีนเจนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ไม่เผ็ดมากนะคะ ก็เอารสชาติปานกลางค่ะ คือเผ็ดมากไม่ได้ค่ะ อายุเยอะแล้วเนาะ เผ็ดมากไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้เป็นโปรตีนเจ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะ กะเพราก็ไปเก็บเอาแถวๆ เนี้ยจ้ะ นะ ช่างใหญ่ไปเก็บเอาแถวๆ เนี้ย กะเพรา ผัดกะเพราจ้าทุกคน ก็เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆ ค่ะ ผัดกะเพรา มันไม่ใช่เนื้อสัตว์เนาะ มันก็จะสุกไว แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จแล้ว มันไม่ใช่เนื้อสัตว์ มันก็จะสุกเร็วนะจ๊ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่เห็นไหม ผัดกะเพรา ผัดกะเพราโปรตีนเจนะจ๊ะทุกคน ก็ให้มันแห้งๆ หน่อยเนาะ ให้มันแห้งๆ หน่อยนึง กะเพราก็สุกแล้วนะจ๊ะ กะเพราก็สุกแล้วเรียบร้อยแล้ว แค่นี้จ้ะ ง่ายๆ จ้า เสนอเมนู แกงหัวปลี แกงหัวปลีแบบอีสานอีสาน เหนือเหนือ ใส่ตำหอม กระเทียม พริก ใส่ค่ะ แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ชูรส ใส่หัวปลี ใส่ชะอม ใส่ใบชะพลู ใส่มะเขือเทศหน่อยนึงนะจ๊ะทุกคน ก็ปล่อยมันเดือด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  ปล่อยมันเดือดเดือดเดือด ก็ใส่โปรตีนเจหน่อยนึงนะจ๊ะ ใส่โปรตีนเจหน่อยหนึ่งนะจ๊ะทุกคนแทนเนื้อสัตว์นะคะ ที่จริงเขาใส่ปลาแห้งค่ะ อันจริงเขาใส่ปลาแห้งเนาะ ไม่ต้องใส่จ้ะ ปลาแห้งก็ใส่แบบนี้จ้ะ ก็เรียบร้อยแล้ว
ลืมเอาตัวนั้นให้เปียกไป
ก็อร่อย อร่อยแล้วจ้า เนี่ยค่ะ แกงหัวปลีนะจ๊ะทุกคน